พี่จะแยกตัวจริงๆเหรอ
ก็กูมีงานต้องทำนี่ กูคงไปกับพวกมึงกับพวกพี่ๆไม่ได้หรอก
ถ้างั้นฉันไปด้วย
อย่าเลย มึงก็บอกเองนี่ว่ากูมันหัวขี้เลื่อย พามึงไปเดี๋ยวมึงจะเดือดร้อนเปล่า
ไม่รู้แหละ อย่างมากก็ไปตายเอาดาบหน้า ฉันไม่ทิ้งพี่หรอก
หลำ ขอบใจมากนะน้องรัก เปิดไฟกระพริบ ช่วยหลีกทางด้วย
เปิดไฟสูง เตือนแล้วนะ
ไม่มีใครหลีกแบบนี้ ปากพวกมึงชนกันแน่
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง